โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับเทศกาลหม้อไฟของ Harvest Town ทุกคนเป็นไงผมไม่รู้มาก่อนนะว่ามีเทศกาลนี้ด้วยผมเดินมาจะทำ quest มั่วๆทุกคนไปหาช่างเหล็กเนาะก็มาเจอเทศกาลนี้พอดีนะก็ถือว่า lucky เลยฮะเนี่ยหม้อไฟย่างนะลองกินดูได้ค่า status อะไรบ้างเอ่ย ฮะพลัง-20เลือด-20อ๋อนี่กินได้เรื่อยๆท้องป่องหมดแล้วทานไม่ลงแล้วโอเคเรากินเยอะเนาะคุณคิดจะทำอะไรกันแน่ก็เธอมานั่งตรงนี้เองนี่ ตอนนี้ก็มาร่วมเทศกาลก็เกือบทุกคนนะนี่นะคุณฟ็อกซี่นะคุณเจเรานี่น่าตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยฉันชอบบรรยากาศนี้สุด ผมไม่รู้ว่าเป็นเทศกาลอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ก็มีนะนี่คุณแชรี่หรือว่าที่เขาจะไปซื้อมันเตโมมีคุณนักสู้นะฮะกำลังกินพุดดิ้งอยู่นะ <laughs> น่ารักดีฮะผมก็อยากจะจีบนะเนี่ยคนเนี้ยก็ดีนะแต่ว่าผมอยากจีบลูลูมากกว่าเขาเป็นสายแบบซึนไงซึนซึนเนเล่ อย่ารบกวนฉันล่ะเนี่ยหัวใจมี2ดวงฮะน้องฝ้ายก็ยืนอยู่ตรงนี้เปลวไฟแล้วทุกคนช่างดูอบอุ่นจังนะเอซี่นะงั้นเล่นตุ๊กตากับพวกเราดีไหมเดี๋ยวนี่มันเทศกาลหม้อไฟไม่เล่นตุ๊กตาเนี่ยนะ อันนี้เขาบ่นอะไรเนี่ยสาวช่างดีเหลือเกินมาทาฝีมือพ่อแล้วก็คุณด็อกเตอร์ล่ะฉันไม่ค่อยชอบชาบูเท่าไหร่แต่มาที่นี่เพราะว่ากลัวว่าพวกเธอได้รับยาพิษฉันแค่จะเตรียมรักษาทันจะไม่แอบกินก็บอกเถอะ แล้วทำมาเป็นปากแข็งกันนะพี่เขาจะไปแล้วเหรอเหยียบรอก่อนฉันดูไหมเฮ้ยลองเหรอไม่เอาอะเราแพ้สิเราสู้เขาไม่ได้หรอก จะกลับแล้วเหรอเขาหาคนใหญ่จังเจ๋งมาเลยอันนี้บ่นอะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้เจอนานเลยนะ เขาไม่ได้เจอนานจริงใครไม่รู้แหละเดินดูได้เลยที่นี่มีเหล้ามากมายก็เหล้าเต็มนี่เลยนะ ขอเหล้าสักขวดดิอ้าวหอมจังไหนดูซิมีอะไรทานบ้างนั่นไงเต็มหม้อเลยนะจ๊ะ ข้าก็ยังอยากออกไปข้างนอกอยู่ดี ว่ามัน3 ทุ่มแล้วนี่ว่ะ ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นทำไมไม่มาช่วยอีกมาสุกนะไม่ได้ผมเอาของให้หมดแล้วอะตอนเช้าอะเอาพริกไหมเอาพริกปรุงไหมโอเคฮะตอนนี้ก็แยกย้ายกลับบ้านนะว่าเป็นเวลา4 ทุ่มแล้วผมว่าจะย้ายอยู่ไหนไปตามใครสักคนกลับบ้านดีกว่า แหม เอาฝ้ายกลับบ้านด้วยกันไหมนี่ครั้งแรกเนี่ยที่ผมอยู่เกิน4 ทุ่มฮะทุกคนเพราะว่าปกติแล้ว2 ทุ่มเราควรนอนเนาะแต่ว่านี่มัน4 ทุ่มไงอยากรู้เหมือนกันแหละว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ยันเช้าอ่ะจะเป็นไงผมไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวน้องฝ้ายจะกลับแล้วทุกคนเฮ้ยกลับด้วยจะไปไหนน่ะคุณตอนนี้ยังอยากออกไปจากเมืองนี้อยู่หรือเปล่าคุณเมย์ก็ได้กลับแล้วฮะโอเค ฝันดีนะทุกคนทุกคนก็จะเริ่มทยอยกลับอ่ะเนาะนี่ฮะคุณเจสซี่ก็กลับละ ผมเริ่มง่วงแล้วขอตัวไปนอนก่อนนะโอเคฮะก็เริ่มทยอยกลับแล้วเนาะมันกินอยู่อะทุกคนดูดิเนี่ยมันกินอยู่ เดี๋ยวนะย่าบัง น่าน่ะกินอยู่สินะนี่ไงล่ะ <laughs> ทำมาเป็นถือเอกสารแต่น่ากินอยู่ <laughs> ตาโตเลย มองวนด้วยคนกลับกันดีกว่าเนาะ ว่ากลับหมดแล้วอ่ะคนนี้ก็กลับแล้วนะคุณลูลู จะคุยกับฉันอยู่กันเหรอโอเคงั้นแยกย้ายนะทุกคนไปกลับกันเถอะกลับไปแล้วเธอน่ะกลับเถอะ เราหมดแล้วน่ะเห็นไหม กินดีหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเคปะกลับมานะไม่ได้เราต้องเฝ้าเธอ เธอต้องกลับพร้อมเรา ถ้าเกิดว่ามันเกินเที่ยงคืนจะเป็นไงอ๋อดับละโอเคปากกลับขึ้นมาเลยน้องสาวพี่ไปส่งเองลาทุกคนเราตามเขาไปดีกว่าถ้าจะนอนแล้วคุณจะมาหาฉันทำไมรีบกลับไปคุยกับฉันอยู่งั้นเหรออยากคุยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาระเบิดมาให้แล้วกัน <laughs> แล้วผมลองให้ระเบิดแล้วนะทุกคนมันก็ได้นะทุกคน อันนี้ผ่านหน่อยนายจะพูดอะไรกับเราเปล่าไม่พูดฮะ โอเคปะกลับก็ได้โธ่แซงเลยทางนี้นะไม่ใช่ทางนี้นี่ มาว่าหลงทาง ทางข้างบนทางข้างบนโอเค ย้ายกลับบ้านฮะทุกคน